ก็โอเคครับผมก็สวัสดีนะครับผมก็มาอยู่ในเกม Line Ranger นะครับผมก็มีอัปเดตใหม่ เรนเจอร์ เก้า ดาวนะครับผมเออโคตรน่าสนใจอ่ะนี่ครับก็จะแจกเจสสิก้า แปด ดาว ultra ฟรีนะผมก็รับกันได้นะครับผมในช่วงอีเวนท์ที่เขาแจกนะครับผมก็มา เรนเจอร์ เก้า ดาวนะครับผมนี่อย่างตึงๆอ่ะใครได้แล้วหรือยังไม่ได้ก็เฮ้ยมันให้สองตัวนี่มันให้ทุกวันเลย อย่างตึงมาครับก็จะมีมันตาราง login ก็จะมีแบบแจกอ่าวัตถุดิบอัพอัปเกรดด้วยนะครับผมอัปเดตอัปเกรดเก้าดาวด้วยนะครับผมรีบรับ login นะครับเฮ้ยได้ตัวห้าว่ะมาอย่างตึงนะครับเดี๋ยวดูก่อนแป๊บนึงนะครับผมว่ามันแจกเจสสิก้าสองตัวจริงไหมเออมันได้มันก็ได้สองตัวนี้มันจะแจกเฮ้ยมันจะแจกทุกวันเลยแบบเอาปั้น max ไงปั้น max เออหรือว่า จี เอ็ม ใจดีวะนี่ครับผมเอ้ยมันเพิ่มโอกาสแล้วนะครับผมมารอเอ่อสี่ทุ่มสามนาทีครับตอนนี้ก็เพิ่มโอกาสตามที่คาดไว้นะครับผมนี่ครับผมตัวใหม่นะครับผมธาตุแสงครับผมสายพลังนะครับก็ความเร็วเคลื่อนที่โจมตีก็ถือว่าเร็วนะครับผมถือว่าเร็วนะครับผมระยะโจมตีหนึ่งร้อยนะครับผมก็ถือว่าเอามาเป็นตัวชนได้นะครับผมอัตราการใช้ skill หนึ่ง สามสิบเปอร์เซ็นต์ รอทักษะเก้าวินะครับผมนี่มีมีบอกใหม่นะครับผมโคตรดีอะอัตราหลบ skill ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อัตราแม่นยำทักษะ สิบเปอร์เซ็นต์ ต้าน skill ระยะโจมตีเรนเจอร์เอ้ยไม่ใช่ระยะสร้างเวลาแปดวิเอ้ยสิบแปดนะครับผมล่างธรรมดานะล่างนี่ครับมีเก้าดาวเฮ้ยอยากลองบางคนเขาสุ่มแล้วผมผมเห็นช่องบางช่องเขาทำสุ่มแล้วก็ปั้น max แล้วอื้อหืออย่างดุเลยเนาะเราไม่มีของอย่างเขาไอ้ตัวนี้ก็เก้าดาวนะครับผมนี่ครับเก้าดาวสีทองครับผมส่วนเซรี่น้อยก็แปดดาวเฉยครับผมเอ่อเก้าดาวถ้าเราจะอัพเก้าดาวครับมันสามารถเลือก option ได้นี่ครับผมนี่ครับแต่ละตัวบางอันก็ไม่เหมือนกันนะผมมันมันจะสุ่มเออมันสุ่มเนาะมันไม่ใช่เลือกหรอกมันน่าจะสุ่มครับผมนี่ตัวนี้ก็จะขี้โกงหน่อยคือแร่พันหนึ่งอ่ะมันก็จะแจกแจกตัวสุ่มนะครับถ้าเราทำ max ตอนอัพเก้าดาวนะครับผมมันแจกให้เรามาหนึ่งใบนะครับผมไม่มีอ่าไม่มีแพ็คอาวุธไม่มีแพ็คกล่องสุ่มแสงมืดเลยนะครับผมเออมามีเจ็ดสิบห้าใบนะครับผมจัดไปครับมันจะออกหรือเปล่าสักตัวครับตัวใหม่ก็ได้มาตัวใหม่มาครับออกเถอะบาวแสงมืดอือหือถ้ามาเนี่ยคงจะดีเนาะแล้วก็ด่านอัปเดตมาใหม่นะผมให้เราสุ่มโอ้โหบักแอปเปิลให้เราสุ่มได้แบบพวกกบกบเยอะขึ้นนะผมมีแจกกบเยอะขึ้นนะครับผมหอคอยพวกเนี้ยแล้วก็ด่าน hard นะครับผมเพิ่มขึ้นแล้วนะครับผมอืมใครสุ่มหมดกี่เพชรหมดกี่ตัวก็คอมเมนต์บอกได้นะครับผมว่าหมดเยอะไหมอือบาวต้องเป็นบาวตัวใหม่ดีไม่ใช่เด็กประถมครับผมเปี้ยงโอ้โหเปี้ยงโอ้โหบาวมาอีกแล้วเทพประยุทธ์เซ็งอ่ะ มาครับ
ครั้งที่เท่าไหร่ไม่รู้อื้อหือสองเด้งเลยนี่มันจะเอาร่างไหนมากันแน่นี่โอ้โหตัวนี้เก่าไปแล้วอ่ะไม่เอาครับอือหือไม่ออกเลยโอ้ยเอาสุ่มผิดตู้โอ้โหว่าอยู่อื้อหือเสียดายเลยโอ้โหเบาไม่ใช่ตัวนี้ครับผมเอาตัวใหม่ดิเปี้ยงเกมมันพิการนะผมไม่เกี่ยวเลยออกมาแล้วโอ้โหเบาเอาเบาตัวใหม่ครับเบาตัวใหม่ครับไม่ใช่เบาตัวเก่านะเดี๋ยวเข้าใจผิดนะ
เจสสิก้า เจสสิก้าตัวใหม่ครับ ไม่ใช่ตัวเก่า มาเถอะครับ มาแล้ว เราจะน่าจะสุ่มหลาย ไอ ดี เอ้ย กี่ ไอ ดี วะ สองถึงสาม สี่ ไอ ดี เอ้ยครับ รอดูครับผม ป๊าบ อื้อหือ ตัวบิน ตัวกากด้วย บินกากด้วย ที่ ที่สำคัญอ่ะ อื้อหือ เซอรี่เห็ดน้อย ออกมาเถอะครับ เปี้ยง โอ้โห ไม่ออกเลย มาครับ ห้าตัวสุดท้ายนะเปี้ยง โห ทีเล็กครับ ไม่ออกนะครับ โอ้โห ส่วนเกียร์ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่นะ ไอ้ก็เนี่ย มีห่วงยางนะ สำหรับผม ห่วงยางก็ถือว่าดีนะครับผม ไม่ออกเลยอ่ะ โอ้โห เกลือจัด โอเคครับ มาก็อยู่ใน ไอ ดี ถัดไปแล้วครับผม นี่ก็เป็นหน้าตารางล็อกอินนะครับผม นี่ก็จะมีแจกนะครับผม หินปลุกพลังครับผม เป็นเก้าดาวเนาะ ส่วนกบก็น่า มันไม่แจก hyper เออ ไม่ไม่แจกร่าง hyper นะ ไปแจกแค่ ultra นะ ผมก็ อ่ะ ถือว่าดีอยู่ <laughs> แล้วก็ครับผมนี่กล่องนะ สุ่ม ไอ ดี เมื่อกี้ได้ตั๋วห้าใบ นี่ก็แจกเจสสิก้าไปอีกหนึ่งกลุ่มนะครับ นี่ครับผม รับของรางวัลเลย เปิดหีบครับผม เปิดหีบครับ เปี้ยง เฮ้ย ตั๋ว โอ้ มันแจกตั๋วเหรอ แต่มันได้แล้วแต่โชคมั้งเนี่ย เนาะ อันนี้ได้สองใบเอง เออ เดี๋ยวขอ อ่า ไปดูในร้านค้ากิวนะ ผมว่าร้านค้ากิวจะมีอุปกรณ์มาให้ซื้อหรือเปล่านะครับผม มีอะไรให้แลกใหม่ๆไหม ไหนวะที่แลกเปลี่ยนนะผมไปดูเลย นี่ เออ เพิ่มมาแลกได้สองครั้งแล้วนะครับผม เฮ้ย ลดราคาด้วยใช่ไหม <coughs> ตอนแรกนี้หกสิบ หกสิบดาวใช่ไหมครับผม อันนี้สามสิบดาวเนาะ เหมือนลดใช่ไหม ราคาก็ลดด้วย นี่จากสาม อันนี้จากหกเหลือสี่ เออ ก็ถือว่าดีนะผม ไหนมีอะไรมา ไหนมีวัตถุดิบใหม่ไหม ก็น่าจะไม่ เหมือนไม่มีหรอเนี่ย ดูก่อนมีอะไรเพิ่มมาใหม่ไหม ไม่นะ ไม่มีนะครับผม อยู่ในร้านนี้หรือเปล่า นี่หีบอาวุธมีเปล่า เฮ้ย เมื่อกี้เห็นอะไรนะ นี่ อันใหม่นะผมเข้ามาในร้านค้าเพชรแล้วนะครับผม นี่เลยใหม่ ไหนว่านี่ครับผม กูได้ทีละหนึ่งนะ หนึ่งพัน หนึ่งพัน ก็ใครมีเยอะก็จัดได้ครับ ใครรีบปั้นเนาะ เออ แต่ก็ยังไม่มีไอ้หินอัปเกรดอยู่ดีแหละ โอเคครับ <coughs> มา เราจะเตรียมสุ่มกันต่อเลยแล้วกัน ไม่พูดมากทำเพลงละ <laughs> ส่วนไอดีนี้มี มีกบม่วงสิบ สิบหกตัวนะ เอ้ย ถ้าได้มานี่ หือ อาจจะพร้อมปั้นแม็กนะ สุ่มไป เปี้ยงโหยคลิกแคลปมาอีกแล้ว เออลืมลืมลืมบอก skill นะผมก็น่าจะ buff ความเร็วนะครับ buff ความเร็วหลบทักษะฟื้นฟูนะผมน่าจะเป็น buff หน้าป้อมนะครับผมก็ skill สองยกเลิกอมตะอัญเชิญลงศพเจ็ดวิต้านพายุนะครับผมต้านหิมะต้านพายุ ไม่มี damage skill นะก็เสียดายนิดนึงถ้ามี damage อาจจะตึงกันนี้เนาะ มีลาด attack หนืดตัวหนืดแล้วก็เลือกได้นี่ แร่หนึ่งพันน่าจะดีเนาะ โอเคครับมา แต่พอเปลี่ยนเป็นเก้าดาวนะผมเลือดแม่งมันเด้งมาอย่างเยอะตอน เดี๋ยวให้ดูนะผมตอนเป็นร่าง hyper ครับผมมันประมาณสองแสนเนาะแต่พอเป็นเก้าดาวร่างสีทองมันเด้งเป็นห้าแสนอ่ะคือโคตรตึงอ่ะขนาดโทวะเลือดแค่สามแสนเนาะเริ่มต้นอ่ะ พอใส่เกียร์ดีๆปุ๊บมันเป็นร้อยกว่าล้านได้เลือดอ่ะแต่ตัวนี้ห้าแสนเอาคิดดูน่าจะหลายร้อยอะ ร้อยกว่าล้านได้เยอะเลยแหละเออ มูล มาเถอะครับออกไหมออกไหมมา หิ้วมาแล้วหิ้วมาแล้วเปี้ยง ประธาน เค เอส เอ็ม นะผม ไม่ลองสุ่มกล่องไอ้ตู้ไม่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 เพิ่มโอกาสสักครั้งหนึ่งนะ โหลีอา ขึ้นไปคืนขึ้นไปคืนขึ้นไปคืน เออมาครับผมสุ่มแบบรวดเร็วเลย เฮ้ย ออกเฉยว่ะเฮ้ยแคปก่อนเฮ้ย หืมอนูบิสถ้าตึงนะผมจะปั้นเลยมีกบสิบหกตัวแล้วตอนเนี้ย เออสุ่มไม่หมดเลยแล้วกัน เฮ้ยสุ่มตัวแล้วจะเก็บไว้ดีวะ เฮ้ยขอเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะผมเออ โคตรตึงโคตรตึง โอ้โหดีใจมากเลยครับพี่น้อง <laughs> เฮ้ยเราได้แล้วว่ะ ทำไม ไอ ดี หลักไม่ได้วะทำไมมันออกมา ไอ ดี นี้มาเอ้ยดีว่าตัว ไอ ดี นี้มันพร้อมปั้นหน่อยเพราะว่ามันมีกบสิบหกตัวไง หาอีกแค่สี่ตัวน่าจะปั้นแม็กได้อยู่ มันจะแบกทีมมากไหมวะ หรือตัวใหม่ต้องดีดิ เออตัวใหม่โอ้โหขาดเยอะเลย ตัวนี้ล่ะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บวัตถุดิบนะผมต้องรีบมาเก็บละ อย่างตึงนะครับน้องๆ <laughs> อุ้ยดีใจครับได้ครับตัวใหม่นะ โอเคนะครับผมจะได้ตัวมารีวิวแล้วครับผมเตรียมติดตามเลยนะว่ามันจะตึงไหม เตรียมติดตามให้ได้ได้เลยนะครับผม โอเคครับ อย่าลืมมาทำภารกิจกันด้วยนะครับผมมันก็มีภารกิจ ไปครับไปใน ไอ ดี ถัดไปเลยกันครับผม ไปแล้วนะครับผมมารับขนนกมาครับ รับกล่องนะครับผมมาเตรียมตัวสุ่ม ไอ ดี นี้จะมีกี่ตัวเนาะ มาครับ เฮ้ยกิจกรรมเยอะจัด เออ รับของไปครับรับของไปครับเปิดมา มาห้าตัวเถอะโอ้โหออกเป็นเพชรเนาะ มีตัวไหมนี่ อ่ามีสี่สิบตัวนะครับผมมาโชคดีอยู่ มาครับ สุ่มไปครับสำหรับห้าตัวแรกนะครับผมนัดไปเลยเปี้ยง
โหกระบองเพชรออกมาครับผม อีกทีครับของครั้งที่สองมือนักข่าวโอ้โห ผมดีใจแล้วเพราะว่ามันออกมันออกไหนดีนะผมว่านะดีใจอยู่ครับถ้าออกอีกก็ดีครับผม เปี้ยงโอ้โหคิดว่าใช่สีทองทองแบบนี้คิดว่าพวกฟาโรห์
เนาะคือไม่ใช่ว่ะ เปี้ยงโอ้โหบาวปฐมไม่เอาครับไม่เอา ไม่เอาไม่หลอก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 ปุ๊บก็สุ่มยิงไวๆครับงงงงง่ายออกแน่นอนเปี้ยง โอ้โหมาแล้วไฟ ไฟแห่งความเกลือเออ เปี้ยงโอ้โหมันมาจนร่างเป็นร่างอันต้าได้จนน้อยตัวนี้นี่ ก็ อ่ะ ใครที่ชอบก็ เข้ามาดูครับผมก็กดไลค์ครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับกดไลค์ครับผมคอมเมนต์บอกนะครับว่าหมดกี่ตัวกันนะครับผมหมดกี่เพชรกันนะครับผม คอมเมนต์บอกได้ครับพูดคุยได้ครับผมอยากรู้เหมือนกันว่าทุกคนเกลือไหมครับผมใครที่เข้ามาหลายๆคนครับยังไม่กดติดตามครับผมก็กรุณากดติดตามด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับผมโอเคครับบ๊ายบาย let's go.